ออบ่มีเนีได้พี่น้องเอสารสนเสคือเก่านเนี่เตรียมเฮ็ดแล้วเนี่ยคนมันมีแต่สารมันมีสารกันแบบนี้แหละสีสารให้เบิดสารแล้วแม่นสใส่โต๊ะขคิโต๊ะเขียงมันนี่โต๊ะนี่ ไอ้ตอกูเลยบ่ต้องได้ใช้อัน3ใน2เส้นมันจะเป็น่ส13เส้นคั่ใส่หลายเส้นนะแม่นเาดช่วงบ่แมส่วนเสะถแม่นใหญ่กว่านี้แล้วคนเพิ่ช่วงหลายคนก็ว่าว่านเมันได้เ็ดงาบมันบ่ได้เ็ดงา มันบอกคือเอ็ดไสแต่ว่าปลาเขาเป็นมันบอกอ้อบอกบอกบอ้อเป็น้องเอ็นขันห้าวไปโตแล้วมันอ,อ้อปลาขันเห็ดแ,แล้วบอกเอาแม่นยังคือกันเป็นไส้เป็นดีบอกเวลาข้าไปเห็นปลาถึกนแล้วโอ้ยบอกเอาไม่เล่นจังมาเอาเลย จ่างไปแลยผมเห็นจับตูวจักมันเป็ี่ยนแบบไดนขณะมีงามอะไรเงี้ยอกมันบุ่นเออมันมีแนวมันคนว่าวแบบนั้นเแ็่เป็นเยอะพี่น้องเลยแต่ว่าคือว้าวแหละมันเยะน้ำจับต่อนี่สารตุ้มใส่ปลาเป็นอยู่ใส่ตุ้มตะเขาวนะ แต่มันต้องได้ใช้เวลาจับโต๊ะแต่เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดมีแต่เฮาซื้อเอาสั่งมาตะบันเพิ่นต้นแหนพุ่นเฮ็ดประจับโต๊ะเป็นมึงจังได๋เพิ่นก็ได้ตุ่มน้อยนึงอันนี้ธรรมดาขนาดเฮ็ดซ่อนเซ็ดนี่ตัวง่ายสุดก็ยังซ้ำนี้

ได้ละแมพลันเนี่ยพลันสานพี่น้อง ສຽງຍ່າງຍ່າງສານລ້າໆນ cơm ăn này hào cả hết còi mắm lá ba hết ba mắm lá à mất to đấy <laughs> mất là đây này video này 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 ได้สามได้สี่อันสี่โมนตัวนี้ ปะมันกนงงนี่ะกว่ามันเบหม,มาจำนปดีงาม เรียบร้อยแล้วได้ปีนออป่นอเลยชุบมือเส้ามนี้มัดโตะ๊ะสามได้สี่อันห่จีสเป็นหกไปจักโต๊ะและ้วจึงสานอีกอ้าวสามนี่แหละ